คนฉลาดเรียนรู้จากทุกคน ทุกที่ และทุกเวลา คนธรรมดาเรียนรู้จากประสบการณ์ ส่วนคนโง่นั้นรู้ทุกคำตอบบนโลกอยู่แล้ว เหตุที่ข้าไม่เคยวิ่งหนีปัญหาได้สำเร็จก็เพราะไม่ว่าจะหนีไปแห่งหนใด ตัวข้าพเจ้าก็จะอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยเสมอ หากเรานำเรื่องเลวร้ายของผู้คนทั้งโลกมารวมกันเป็นกองเดียว แล้วบอกให้ทุกคนเลือกหยิบมันไปคนละหนึ่งก้อน คนส่วนใหญ่จะรีบหยิบเรื่องร้ายๆของตนกลับคืนมา แล้วจากไปอย่างยินดี จงเมตตาแก่ผู้อื่น เพราะทุกคนที่ท่านผ่านพบต่างก็กรำศึกชีวิตอันหนักหนาสาหัสมาด้วยกันทั้งนั้น ผู้ใดที่ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ย่อมต้องไม่พอใจในสิ่งที่ตนต้องการจะมีเช่นกัน ความรอบรู้ที่แท้จริงคือการรู้ว่าตนนั้นยังไม่รู้ ยิ่งข้าเรียนรู้มากขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งรู้ตัวว่าข้ายังไม่รู้มากขึ้นเท่านั้น ชีวิตที่ปราศจากการพินิจพิจารณานั้นไม่ควรค่าแก่การใช้ชีวิตอยู่ หากท่านอยากสมรสก็เอาเถิด ถ้าได้ภรรยาดีท่านก็จะสุขสม และหากได้ภรรยาไม่ดีท่านก็จะได้เป็นจอมปราชญ์ ความงามคือเผด็จการที่มีอายุขัยแสนสั้น ผู้ใดหมายจะเปลี่ยนโลก มีแต่ต้องเปลี่ยนตนเองเสียก่อน เมื่อใดที่สตรีเท่าเทียมบุรุษ เมื่อนั้นสตรีก็จะเหนือกว่าบุรุษแล้ว ไม่แน่ว่าความตายอาจเป็นพรอันประเสริฐที่สุดของมนุษย์ก็เป็นได้ อย่าเพิ่งสรรเสริญความมั่งคั่งของผู้ใด จนกว่าจะได้รู้ว่าเขานำทรัพย์สมบัติไปใช้เพื่อการใด จงเลือกความรู้เหนือทรัพย์สิน ด้วยหนึ่งนั้นไม่ยั่งยืน อีกหนึ่งจะอยู่กับท่านไปตลอด ความน่าเชื่อถือก็เหมือนกองไฟ เมื่อจุดติดแล้วการหล่อเลี้ยงให้ลุกโชนต่อไปนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่หากมันดับลงท่านจะพบว่าการจุดมันกลับขึ้นมานั้นช่างแสนลำบาก มนุษยชาติประกอบไปด้วยบุคคลสองประเภท หนึ่งคือผู้มีปัญญาที่รู้ตัวว่าตนนั้นโง่เขลา อีกหนึ่งคือคนเขลาที่หลงคิดว่าตนนั้นมีปัญญา ในเมื่อธรรมชาติสร้างให้เรามีสองหู สองตา แต่กลับให้เรามาเพียงลิ้นเดียว นั่นย่อมแสดงว่าเราควรจะเฝ้ามองและรับฟังให้มากกว่าการพูด การเข้าใจคำถามอย่างทะลุปรุโปร่งก็เท่ากับได้คำตอบไปครึ่งหนึ่งแล้ว ท่านอาจดูไม่ออกว่าเส้นตรงที่อยู่ตรงหน้าท่านนั้นตรงจริงหรือไม่ จนกว่าจะเอาเส้นตรงอีกเส้นมาเทียบกัน จงกินเพื่ออยู่ มิใช่อยู่เพื่อกิน มันผู้ใดที่ยากจะทำใจให้รักได้ลง เป็นมันนั่นเองที่ต้องการความรักมากที่สุด บางครั้งเราก็ไม่ได้ก่อกำแพงขึ้นมาเพื่อขวางกั้นใคร แต่ก่อขึ้นเพื่อดูว่ามีผู้ใดบ้างที่ใส่ใจเราอย่างแท้จริงจนถึงขั้นฝ่าทำลายกำแพงนั้นเข้ามา จงทำตัวให้เป็นบุคคลที่ท่านอยากให้ผู้อื่นมองว่าท่านเป็น ในวัยเด็กจงถ่อมตน ยามวัยรุ่นจงรู้จักยับยั้งชั่งใจ เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่จงเป็นคนดี ยามแก่ชราจงสุขุมรอบคอบ ผู้ที่กำลังจะกระทำเรื่องชั่วช้าสามานบ่อยครั้งจะหลงคิดว่าตนกำลังกระทำสิ่งที่ถูกต้อง ผู้มีจิตใจเข้มแข็งถกเรื่องอุดมการณ์ ผู้มีจิตใจปกติถกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้มีจิตใจอ่อนแอถกเรื่องผู้คน